ไม่มีประโยชน์กับการย้อนกลับไปเมื่อวาน เพราะตอนนี้ฉันไม่ใช่คนเดิม เพราะทุกวันเราเติบโตและเปลี่ยนแปลง ไม่มีวันที่เราจะกลับไปเป็นคนเดิมได้อีก การก้าวไปข้างหน้าแม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ก็จะสามารถนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ ความมุ่งมั่นและความพยายามในการทำความดี และการหาความจริง สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราและผู้อื่นได้ ดังนั้นขอให้เราทุกคนจงก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และเมื่อเราไม่สามารถย้อนกลับไปในเมื่อวานได้ แต่เราสามารถทำให้ทุกวันเราเติบโตและเปลี่ยนแปลงได้ การก้าวไปข้างหน้าจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่เราฝันถึงอย่างแน่นอน ก่อนจากกันไปช่วยบอกลุงตี่นะครับว่า หากคุณรู้อนาคตของคุณจะมีความสุขจริงๆ คุณต้องทำอย่างไรบ้าง มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO